เดี๋ยวไปจะพาไปเป้ไปชิมว่าเกลือหวานตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เกลือหวานของปัตตานีแล้วนะครับ
นี่ไงมันเป็นเม็ดเล็ก
อันนี้ใช่เกลือหวานไหมครับ
กระปุกแล้วกระปุกเล็กอ่ะ อ๋อกระปุก เกลือนี้มันมีดอกเกลือไหมอ่ะ
ผมก็ยังว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะวะอ๋อนี่เหรอ
ก็เม็ดมันก็ไม่สวย
นะครับ นี่เป็นนาเกลือเนี่ย นี่ไงเกลือ
ไม่เราต้องไปซื้อตรงนู้นอันนี้
ลงไปดูได้ ลงไปดูได้เนี่ย เนี่ยเขากำลังทำเกลือ
อย่าลงไปเลย
ได้นะเขามีทางลงอยู่นะ
อันขาวๆนั่นเกลือไหมอ่ะพ่อ
นั่นแหละเกลือนาเกลือไงลูกนี่
เมื่อเราขับรถมาถึงทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4120 ที่ตรงระหว่างบ้านแหลมนก ตำบลบานา อำเภอเมืองปัตตานี ระหว่างเส้นทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นนาเกลือแห่งเดียวในไทย แต่ถ้ามองโดยทั่วไปแบบไม่มีความรู้เรื่องนาเกลือมาก่อน คงคิดว่ามันธรรมดาทั่วไป คงจะเหมือนนาเกลือแถวสมุทรสาครมั้ง แต่ที่จริงแล้วนาเกลือแห่งนี้มันช่างมีประวัติศาสตร์อันแสนยาวนานมาก ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเกลือจากเหนือจดใต้ เรามีเกลือภูเขาจากจังหวัดน่าน เรามีเกลือจากพื้นแผ่นดินที่เรียกว่าเกลือดินหรือเกลือสินเธาว์จากพื้นที่อีสาน เรามีเกลือจากน้ำทะเลที่เรียกว่าเกลือสมุทรจากเพชรบุรีหรือสมุทรสาคร รวมอีกถึงจังหวัดรอบๆอ่าวไทย เรามีเกลือจากดินปัตตานีที่รู้จักกันในนามของเกลือหวานหรือ Garam Manis ในภาษามาลายู คำว่า Garam Manis นั้นแปลได้ตรงตัว อย่างเช่นคำว่า Garam แปลว่าเกลือส่วนมานิ
สองฤดู
อ๋อสองฤดูเหมือนข้าวเลยเนาะ
สนั้นแปลว่ารสหวาน
ใช่
อ๋อแต่
นี่ฤดูที่สองแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ฤดูที่สองแล้ว
ใช่
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่เยอะกว่าฤดูร้อน
อ๋อนี่คือ ไม่เยอะเท่าฤดูร้อนที่ผ่านมาอ๋อ
ใช่ เพราะว่าถ้าฤดูร้อนมันร้อนเต็มที่
อ๋อ
มันแข่งกับคน
ใช่ใช่ แข่งกับฝนใช่โอ้
เลยเอาเยอะไม่ได้
ครับอ๋อเลยต้องรีบตากให้แห้งแล้วก็เก็บเลยเนาะ
เราใส่น้ำเยอะไม่ได้ไม่ทันเก็บ
อ๋ออ๋อครับ
ถ้าเราใส่น้ำเยอะ คุณมา
ต้องถามหน่อยเกลือที่นี่มันต่างจากที่อื่นยังไงอะ
อ๋อของเรานี่
คุณสมบัติพิเศษ
มันไม่ขม
ไม่ค่อยขมใช่ไหมอืมโอเค
ใช่ ของเรานี่มัน กลมกล่อม
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ผมชิมแล้ว
แล้วก็เม็ดมันก็ไม่สวยเหมือนของเรา
อ๋
อ๋อ
เม็ดของเรานี่จะเป็นสี่เหลี่ยม
อ อ๋อใช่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 
อ่ะใช่ มองเห็นเป็นสี่เหลี่ยม
ของเขามันจะ
สวยและแปลกด้วย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> น่าจะมีที่เดียวในประเทศไทยมั้งเนาะ
ใช่เลย
ที่เดียวเนาะ
นี่ไงนี่ไงมาดูใกล้ๆมัน
ที่เดียวไม่
ก็คือแบบอาจจะไม่เหมือนเราอ่ะ
เกลือนี้มันมีดอกเกลือไหมอ่ะ
ดอก
นี่เนี่ย
ไอ้ที่ว่าอยู่ขอบขอบนี่ใช่ไหมคะ
ไอ้นี่ที่ว่าดอกนี่
อ๋อเขาเรียกดอกเกลือ
อ๋อนี่คือดอกเกลือ
ใช่แต่ว่าเราไม่เก็บเพราะว่าเราใส่น้ำน้อย
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจะเก็บดอกเกลือเราต้องใส่น้ำประมาณ2
อ๋อ
นิ้ว
อ๋
โอ้
เราตักได้
อ
อ๋อถ้าดอกเกลือนี่คือว่าเราตักเอาหน้ามันใช่ไหมคะเขาเรียกว่าดอกเกลือ
อันนี้มัน หน้ามันใช่ อันนี้เราไม่เอาเราเลยใส่น้ำน้อยเพราะว่าไม่ทัน
อ๋อ
อ๋อ
กับฝนด้วย
ใช่ ช่วงนี้ฝนตก
ฝนตกชุกมากเลยใช่
ฝนตกใช่ ช่วงที่สอง
อ๋
ถ้
อ๋อ
อ
าฤดูแล้งนี่ประมาณเดือน3เดือน4นั้นโอเคละเกลือเต็ม
จะสวยเลยใช่ไหม
เกลือเต็ม
จะขาวเลยเนาะ
อ๋
เอาเลย
อ๋อเดือนสามเดือนสามเดือนสี่นี่จะเข้าเมษาเด็กปิดเทอมอ๋อ
อ
ใช่นั่นแหละ
อ๋อโอเค
อ๋อนี่ไงที่ว่าเป็นอันนั้นเขาเรียกดอกเกลือ
นี่ไงดอกเกลือแล้วนี่
แน่ด้วยเห็นไหมอันนั้นน่ะดอก
ที่มันตกแล้วนี่
อ๋อ
เพราะมันไม่ลอยแล้วเพราะน้ำมันตื้น
อ๋อน้ำมันตื้นครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ ได้ความรู้มากเลยโอเคขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมไปมัสยิดต่อก่อนมัสยิด
ได้
เกลือหวาน ดูดิเกลือหวานเป็นไง ไปข้ามได้ไหม มาดิ นั่นไงมีตั้งหลายแบบ
เกลือหวาน
นั่นไง นี่ไง อันนี้เกลือหวานป่ะครับ
เกลือหวานเกลือหวาน
ขายไงอะครับ อ๋อต้องก็ได้ก็ได้นะ
นี่ไงเกลือหวาน
นี่คือ
ไอ้เบาเกลือหวานขายยังไงครับ ส่วนมากเข้าไปทำอะไร ส่วนมากเข้าไปทำอะไร
ไม่แก
ไว้แกงเหรอ
นี่ไงนี่ไงเกลือนี่ไง
มีกระปุก
นี่ไง
อ๋อเนี่ยนะ
ก็มี
มีแบบเป็นกระปุกมีแบบเป็นอันนี้ กระปุกเล็กนี่ไงมีเป็นกระปุกเล็กกระปุกใหญ่
อ๋อ เอาไว้แกงใส่กับปลาเนี่ยเหรอ
ไม่แกง
อ๋อก็ไปใส่ทำกับข้าวปกติ
อ๋อ
แต่แค่มันจะหวานขึ้น
หาแต่ว่าจะหาหวานขึ้น ไม่เค็มใช่ไหมไม่เค็มใช่ไหมไม่เค็มใช่ไหม ไปลองชิมจากพี่ อะไร เป็นไงลูกพี่อธิบายมาดิ
นี่ไงหวานไม่หวานมดเต็มเลย
เออใช่ ขายไงอ่ะ
เกลือบ้านเรา25 บาท
25 บาท
หวานมาก
อันนี้เกลือเพชรบุรี 20 บาท
หวานขึ้นสมองเลย
อ๋อเพชรบุรีไม่เป็นไรพี่ผ่านบ่อยกัน
แม่ชิมดูแม่
เอาที่เกลือที่นี่ดีกว่า
แม่ชิมดู
เอาไงเธอเอาไง
ชิมดู
นี่ไง มีกระปุกละกระปุกเล็กอ่ะ
ผมเล็ก20
เอากระปุกละ20เอากระปุกเล็กไหม
ได้
เอาไปฝากเผื่อได้เอาไปฝาก
เราจะไม่มีพื้นที่แล้วในรถเอาจากไอ้อะไรนะข้าวเกรียบใช่ไหม ใช่ข้าวเกรียบโอเค
ค่ะ
หอยตัวใหญ่ขายไงครับ
ตัวใหญ่โล280 บาท อ๋ออันนู้นเหรอ
เข้าแถวที่บ้านเลย
นี่
อันนี้หอยอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรคะ
หอยกันหอยกั้นค่ะ
กัน
เอาไปย่างกินใช่ไหมครับ
ย่างก็ได้ลูก
อ๋อเอานี่ดีกว่างั้นแปลกๆเพราะเราไม่เคยกินใช่
เอานี้ใช่ไหม ไม่เอากี่บาท
แล้วสีขาวนั่นนะครับ
ฮะอันนั้นหอยบิดค่ะ
อ๋อหอยบิด
ย่างเหมือนกันใช่ไหม
ย่างก็อร่อยลวกก็อร่อย
เอาแบบไหน
ก็อันนี้ด้วย
เอานี้ด้วยอันนู้นด้วยเหรอเอาอย่างละเท่าไหร่
แล้วแต่ เท่าที่กินหมดอะไม่ต้องเหลือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตากใบต่อ
อันนี้โลเท่าไหร่คะ
20 บาท
โล20เอานี้โลนึง แล้วเอาอันนู้นโลเท่าไหร่อ่ะ
70 บาท
โลนึงอันนี้โลนึงอันนู้นโลนึง
โอนนะครับ90 บาท
อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
กุ้ง
ทะเลก็มีค่ะกุ้งขาว
เออ
อันนี้นางรม
เออเอาอะไรอีกไหมอ่ะ
ตัวใหญ่ค่ะมาใหม่เลย
โอ้
70 บาท
กุ้งไหมครับ
แต่ว่าแมง
ครับ
หอยอะไรอย่าง
หอยบิด
เนื้อหวานอร่อยขายดี
เอาไปทำอะไร
ไปลวก
เนี่ยพี่ผมก็ซื้อนะพี่ขายดีจริงๆไอ้พวกนี้เคยกินหมดเลยก็เลยลองดูพวกนี้ก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยแวะมาใหม่
ไปย่าง
โอเคครับ